ខ្ញុំចង់ដឹងដោះគោ Coffee នេះច្បាស់របស់ខ្មែរឬក៏របស់ថៃនេះលេខកូដបាកូដ884ហ្នឹងខ្មែរណាហើយនេះគេបិទ sticker ពីលើពីក្រុមហ៊ុនគេចាប់ហើយអានេះជំយៈ885នេះ។
โอ้เขมรนี่มันจะทำให้ตัวเองเนี่ยใช้ชีวิตยากกันไปทำไมวะล่าสุดแบนนมของมาเลเซียซะอย่างนั้น เนื่องจากนมของมาเลเซียเนี่ยตรวจสอบได้ว่าบรรจุภัณฑ์ที่ประเทศไทยนะครับถึงแม้จะเขียนว่า Make in Malaysia ก็ตาม แต่พอดูที่บาร์โค้ดแล้วเนี่ยมันดันขึ้นว่า 885 นั่นหมายความว่าบรรจุภัณฑ์ในประเทศไทย ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว กับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา 1 นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่คนเขมรเขากำลังสนอกสนใจกันเป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวข้องกับนมยี่ห้อหนึ่งนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคนเขมรเขามีปัญหากันเรื่องนมเป็นอย่างมาก เพราะอย่างที่รู้กันนะครับ พวกเขาก็แบนนมเมจิไทยกันอย่างเต็มที่ เห็นนมเมจิไทยแล้วปวดแสบปวดร้อน แถมขนาดล่าสุดมีการประกาศชัยชนะอีกต่างหากว่า สามารถทำให้นมเมจิเนี่ยมันลดราคาลงมาได้ 50% ซึ่งไอ้ที่เขาลดราคาลงมาเนี่ยแม่งใกล้หมดอายุ เหมือนกับที่เวลาเราเดินโลตัสนั่นแหละ เวลาที่เห็นนมใกล้หมดอายุเขาก็จะนำมาเซลล์แต่ที่มันทำให้คนเขมรช็อกก็คือ หลังจากที่นมไทยเราเนี่ยเซลล์ได้แค่วันเดียว อีกวันหนึ่งนมนัทมิลของไทยเราก็เสือกขึ้น best seller ก็คือสินค้าขายดีซะอย่างนั้น ซึ่งก็ทำให้พวกเขาเนี่ยปวดแสบปวดร้อนกันไปตามๆกัน ส่วนสำหรับนมเขมรนี่ไม่ต้องทำถึงนะครับ อยู่เต็มตู้ ขายได้น้อยมากๆ ซึ่งถ้าถามว่าเอ๊ะ แล้วทำไมนมไทยมันถึงได้รับความนิยมมากกว่านมเขมรนะก็ไปหาข้อมูลดูแล้วนะครับ พวกร้านขายกาแฟเขาเคยบอกเอาไว้ว่า นมไทยเนี่ยเวลาเปิดมาแล้วใส่ตู้เย็น มันเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะ แต่สำหรับนมของเขมรเนี่ยเปิดแล้วต้องใช้ให้หมดภายในวันนั้น ไม่งั้นมันจะเปรี้ยวนะครับ ก็คือแมงบูด ไม่รู้ว่าวิธีการทำเนี่ยมันทำกันแบบไหนทำไมมันบูดเร็วจัง อันนี้นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะไม่เคยคิดจะกิน ทว่าล่าสุดนะครับมันมีเรื่องเกี่ยวกับนมเกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างก็คือ คนเขมรเนี่ยไปเจอนมของมาเลเซียยี่ห้อหนึ่ง ที่มีชื่อว่าโคฟี่นะครับ คือนมยี่ห้อนี้เนี่ยเป็นนมที่ตีตลาดกัมพูชามานานแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเริ่มขายดี เพราะพวกเขาเลิกใช้นมไทย นมเขมรก็ไม่อยากใช้ เพราะบูดเร็ว ก็เลยหันมาใช้นมของมาเลเซีย แต่ประเด็นคือหลังจากที่มันมีอินฟูเขมรหลายต่อหลายคน ได้ซื้อนมยี่ห้อนี้มานะครับ พวกเขาก็ไปเจอว่า เอ๊ะทำไมบาร์โค้ดที่ระบุสินค้านี้ผลิตที่ไหนเนี่ย ที่มันเป็นตัวเลขอะไรแบบนี้ทำไมมันมีสติกเกอร์แปะไว้ว่า 884 ก็เลยลองลอกออกมาดูนะครับ และหลังจากลอกพวกเขาก็ถึงกับตาโตโอ้โหกันเลยทีเดียว เพราะตัวเลขบาร์โค้ดมันดันขึ้นต้นด้วย 885 ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสินค้าชนิดนี้บรรจุภัณฑ์ในประเทศไทยนั่นเอง คือหลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ในโลกนี้เนี่ยมันจะมีบาร์โค้ดที่ระบุฐานการผลิตเอาไว้ในแต่ละประเทศ ยกตัวอย่างเช่นฟิลิปปินส์จะใช้รหัส 480 สิงคโปร์จะใช้รหัส 888 จีนจะใช้รหัสตั้งแต่ 690 จนถึง 692 นะครับ ส่วนไทยเราเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย 885 เขมรเขาจะขึ้นต้นด้วย 884 ซึ่งถ้าถามว่าอ้าวนมชนิดนี้มันผลิตที่ประเทศไทย แล้วทำไมถึงแปะคำว่า Make in Malaysia เอาไว้หลาได้เลย มีความเป็นไปได้ว่าบริษัทนมนี้เนี่ยน่าจะเป็นบริษัทที่จ้างโรงงานไทยในการบรรจุนะครับ ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับการสั่ง OEM ตามโรงงานนั่นแหละ เวลาที่เราต้องการจะได้สเปคของแบบไหน เราก็ระบุเอาไว้ในสัญญาซื้อขายเลย ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ Make in อะไรก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้ว เพราะประเทศไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกก็คือผลิตที่ประเทศไทยก็สามารถที่จะส่งของไปขายได้ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ คิดง่าย ๆ ก็เหมือนกับสินค้ากัมพูชานั่นแหละ มีหลาย ๆ ยี่ห้อที่ผลิตในประเทศไทยแล้วก็พิมพ์เป็นภาษากัมพูเชียนะครับ แล้วก็ส่งขายไปที่กัมพูชา มันก็ลักษณะนั้นเลย ซึ่งหลังจากที่คนเขมรเขารู้นะครับว่าอ้าวนมชนิดนี้มันผลิตที่ประเทศไทยอีกแล้วนี่หว่า พวกเขาก็เลยช็อกกันไปตามๆกัน แล้วก็ออกมาทำแคมเปญแบนนมของมาเลเซียนี้ไปตามระเบียบ ซึ่งทางบริษัทนมของมาเลเซียก็อยู่ไม่เป็นสุขเลยนะครับ มีการออกมาแถลงด่วนเลยนะครับว่านมชนิดนี้เนี่ยมันเป็นนมที่ผลิตในมาเลเซีย แต่ว่ามีการปั๊มบาร์โค้ดผิดนะครับ ก็เลยเอาบาร์โค้ดทำเป็นสติกเกอร์มาแปะทับเอาไว้แทน มันไม่ได้เป็นการจะปกปิดหรืออะไรยังไง เพียงแต่ประเด็นคือดูเหมือนกับว่าคนเขมรเขาจะไม่เชื่อบริษัทนี้ไปแล้วนะครับ เพราะนายเองก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ว่าจะไม่ได้ผลิตที่ประเทศไทย บาร์โค้ด 885 มาเต็มซะอย่างนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่า ขนาดนมของมาเลเซียเนี่ยก็ยังอุตส่าห์ผลิตที่บ้านพี่ไทยเรา พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าพวกเสียมทำร้ายกองทัพเราหนักหนาสาหัสมากๆ พวกเขาดูถูกและข่มเหงเรา แต่ก็ยังแอบส่งสินค้ามาขายที่กัมพูชา ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาจะเป็นคนแบบนี้ พวกเขาใช้เล่ห์กลอุบายทุกชนิดเพื่อที่จะพยายามขายสินค้าให้กับเรา ขนาดหลอกว่าเป็นสินค้าของประเทศมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไปดูที่บริษัทชี้แจงเขาบอกว่าเป็นของเก่าที่เคยสั่งผลิตเอาไว้ตั้งแต่นานมาแล้ว แต่การที่เอาสติกเกอร์มาติดแบบนี้ มันคือการหลอกลวงกันชัดๆ แบบนี้มันคือการจงใจโกง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโกรธมากๆ ขนาดนี้จากนม Product of Thailand หรือว่า Make in Thailand มาแล้ว มาเป็น Make in Malaysia ก็ยังเจอสินค้าที่ผลิตมาจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะออกมาแก้ตัวอะไรยังไง แต่คุณควรที่จะเปลี่ยน Product ทั้งหมดเป็นภาษากัมพูชา และต้องมีการตั้งฐานการผลิตที่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นเล่ห์กลอุบายของประเทศไทย พวกเขาพยายามหลอกเราทุกวิถีทางให้เรานั้นซื้อของของเขา เพราะเขาต้องการเงินของเราเอาไปซื้ออาวุธไฮเทค อาวุธล้ำสมัยในการโจมตีเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราจะต้องแบนไอ้พวกบริษัทเหล่านี้ที่ไม่มีความจริงใจ ขายของเสียมให้กับเขมรได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราต้องบอกให้ทุกบริษัทในประเทศกัมพูชารับรู้ว่าถ้ามีการสั่งซื้อของมาจากประเทศไทยไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามเราจะแบนบริษัทนั้นในทันทีถ้าคุณต้องการที่จะทำตลาดในกัมพูชาก็ต้องเลิกนำสินค้าไทยเข้ามาที่นี่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้รังเกียจทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเสียมดูสิ่งที่พวกเขาทำสิพวกเขาพยายามปิดด่านพยายามปิดประตูชายแดนแต่ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ดันพยายามส่งสินค้ามาขายผ่านประเทศลาวการกระทำแบบนี้มันคือการกระทำที่เห็นแก่ตัวมากๆพวกเขาเป็นประเทศที่เห็นแก่ได้ในทุกๆเรื่องคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่จัดการกับบริษัทเหล่านี้โดยด่วนเพราะเป็นการดูถูกคนเขมรและเข้าข่ายฉ้อโกง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพราะเงินมันหอมหวานใช่ไหมบริษัทเหล่านี้ถึงได้ขายอุดมการณ์ทำไมถึงกล้าหลอกผู้บริโภคแบบนี้เราอุตส่าห์อุดหนุนเราอุตส่าห์เชื่อใจแต่สุดท้ายก็ทำให้เรานั้นผิดหวังคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดจะซื้อนมยี่ห้อนี้เลยแต่พอเริ่มมีการแบนสินค้าไทยแบนนมเมจิไทยแบนนมดัตมิลไทยก็เริ่มมีการหายี่ห้ออื่นมาใช้สุดท้ายก็ลองซื้อมาแต่พอเห็นเป็นประเด็นลองลอกสติกเกอร์ดูมันก็ใช่จริงๆเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะช็อกตาตั้งกันทั้งประเทศถึงกับอึ้งกิมกี่กันเลยทีเดียวขนาดสินค้าที่ระบุอย่างชัดเจนว่า Make in Malaysia พอสืบไปสืบมาก็ยังเจอว่าอุตส่าห์ผลิตที่ประเทศไทยอยู่ดีนะครับก็อย่างนี้แหละน่าบอกไม่รู้จากกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วว่าไม่ว่าจะหนียังไงเนี่ยก็หนีไม่พ้นหรอกยังไงสินค้าไทยก็จะตามหลอกหลอนพวกมึงไปตลอดชีวิตนั่นแหละ ก็จำไว้แล้วกันเวลาที่ซื้อมาม่าไทยเวลาที่ซื้อปลากระป๋องไทยเวลาที่ซื้อนมให้นึกไว้แล้วกันนะครับว่าพวกเสียมเนี่ยเอาเงินพวกมึงไปซื้อ F16 ไปซื้อโลโลหนามไปซื้อกิฟเฟนเอามาขับไล่นะครับท่องเอาไว้แบบนี้แล้วก็กินอาหารไทยกันให้อร่อยกันแล้วกันนะจ๊ะ ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วทุกๆคนละมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็ถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ